เพราะโสด 100% 1 ใน 10 แฮชแท็กที่อยู่ในโพสต์ของนักแสดงสาวพิมพ์พิมพ์มาดา ที่แชร์โพสต์ หลังที่จะอยู่ไปยาวๆ เพื่อเตือนตัวเองว่าเห็นด้วยทุกประการ แห่กดไลค์กดแชร์กันเต็มอินสตาแกรมของนักแสดงสาวพิมพ์พิมพ์มาดา หรือพิมพ์ซาซ่า ที่ล่าสุดได้แชร์ข้อความภาพในอินสตาแกรมเกี่ยวกับชีวิต โดยในภาพนั้นมีใจความประมาณว่า พอชีวิตเดินมาถึงจุดหนึ่ง เราจะอินกับทุกความสัมพันธ์น้อยลง ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น เลือกคบคนที่เหมาะความสบายใจมาก่อนสิ่งอื่น และพร้อมจะตัดคนที่บั่นทอนออกไปจากชีวิตได้ง่ายๆ โดยไม่แคร์เลยว่ารู้จักกันมานานแค่ไหน เราจะมองใจตัวเองสำคัญที่สุด อยู่กับใครแล้วเหนื่อย ก็พร้อมเดินออกมาเลย ก่อนที่ในแคปชั่นภาพดังกล่าว พิมพ์ได้ระบุข้อความไว้ว่า ข้อความนี้ลงพอร์ตหลักที่จะอยู่ไปยาวๆ เพื่อเตือนตัวเองว่าเห็นด้วยทุกประการ ใครชอบก็แชร์เก็บไว้บอกตัวเองแบบพิมพ์เลยค่ะ เริ่มจากไม่รับโทรศัพท์ เริ่มจากไม่ตอบข้อความ เริ่มจากรู้ว่าอะไรอยากรู้อะไรไม่อยากรู้ อะไรกดเราให้ไม่มีคุณค่า อะไรทำให้เรากล้าใช้ความฉลาด เริ่มคัดกรองได้แล้วนะ เราอาจจะสายไปในบางเรื่อง แต่ไม่สายไปที่จะเลือกเพื่อน ไม่ใช่เรื่องแฟนนะ เพราะโสด 100% เรียกได้ว่าหลังจากที่สาวพิมพ์ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวไป ทั้งเพื่อนในวงการต่างส่งอิโมจิหัวใจ เช่นกับชาวเน็ตที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพิมพ์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว